วันนี้ จะหมักหมูนะคะ เป็น ส่วนนี้หมูส่วนนี้เป็นหมูสันคอหมู จะหมักหมูไว้เพื่อย่าง อันนี้หมูหนึ่งโลกับสองขีด ส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ ส่วนผสมก็มีกระเทียม พริกไทยดำ รากผักชี กระเทียมนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำครึ่งหนึ่งช้อนชา แล้วก็รากผักชี สี่ต้น สี่ราก สี่ห้ารากได้หมดเลย ตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ เออ ลืมบอกไปหมู หมูนี่นะคะ แล่เสร็จปุ๊บ ให้เอาช้อนส้อมเนี่ย ทิ่ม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 หมูให้ทั่ว เวลานั้นน้ำมันจะได้ซึมทั่วถึงนะคะ ต่อไปเครื่องปรุงต่อไปก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ รสดี ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ก็กะเอานะ ประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะก็ได้ แต่พี่เทเอาเลย ใช้น้ำมันหอย สามแม่ครัว บอกไปเลย อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่สัก สองช้อนโต๊ะ แต่ของพี่ไม่ต้องใช้ช้อนโต๊ะ เหยาะเข้าไปเลย กะได้ แล้วก็ ใส่น้ำตาลทราย ตัดไปด้วย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน นวดขยำทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันปุ๊บก็เอาใส่ตู้เย็น ถ้าแช่ข้ามคืนได้พรุ่งนี้ค่อยย่าง มันจะรสชาติอร่อยมาก วิธีการหมักหมู เพื่อเอาไว้ย่าง ไม่ยากเลย เป็นคลิปอาหารง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ถ้าเราไม่มีฝีมือในการทำอาหารเนี่ย ให้เราเน้นวัตถุดิบให้ดีไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู ก็ซื้อเนื้อหมูที่ดี มีคุณภาพสดใหม่ ดูเจ้าที่สดใหม่สะอาด แล้วก็วัตถุดิบก็ให้ใช้ของดี ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวก็ให้ใช้ยี่ห้อดีๆ น้ำตาลปี๊บ ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บดีๆ รสชาติอาหารก็จะอร่อยยิ่งขึ้น เนี่ยนะ แล้วก็ ขยำ คือให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แค่นี้เองการหมักหมู ไม่ยากเลยเนาะ ครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ้างเด้อ ช่อง lifestyle my family เด้อ ขอบคุณครับ